ไก่ขันกระชั้นแว่ว หอมดอกแก้วกรุ่นกำจาย น้ำค้างพร่างแพรวพราย แสงทองฉายที่ปลายฟ้า ชีวิต เริ่มอีกครั้ง สิ่งที่หวังยังรอท่า จุดหมายอาจไกลตา แต่จะฝ่ามุ่งหน้าไป และใช่ อาจไม่ถึง แต่ก็ซึ้งและสุขใจ ไม่ขอท้อสิ่งใด แม้ทำได้ แค่กรุยทาง หลงไหลอะไรนักหรือ ยึดถือสิ่งใดใครนั่น ดิ้นรนไขว่คว้าสารพัน เสกสรร พอกเพิ่มเสริมอัตตา ตื่นเถิดฟ้าสางสว่างแล้ว นั่นดวงแก้วส่องทางอยู่ข้างหน้า ตะวันธรรมทอแสงแห่งศรัทธา ชี้มรรคาสดใส ให้ชีวิต จงโผผินบินฝ่าสู่ฟ้ากว้าง แม้อ้างว้างเวว้าก็อย่าถอย เรียนรู้ฝึกฝนอดทนคอย อุปสรรคมากน้อยค่อยส่างซา ที่โค้งรุ้งทาบแสงตะวันฉาย คือจุดหมายปลายทางเห็นข้างหน้า ด้วยดวงใจ ด้วยปีกแกร่งแรงศรัทธา จะฟันฝ่าสู่เสรีแห่งชีวิต มีเพื่อนเป็นคู่คิด ถูกหรือผิดคอยติงเตือน ถึงใครเขาแชร์เชือน เพื่อนไม่ทิ้งอย่างจริงใจ ปวดร้าวหลายคราวครั้ง เพื่อนสร้างหวังให้สู้ใหม่ ร่วมต้านผองมารภัย พร้อมเสพสุขทุกข์ด้วยกัน ซึ้งในน้ำใจนี้ เกินวลีเอ่ยรำพัน จึงร้อยถ้อยจำนัน แทนมาลัยให้มิ่งมิตร เหนื่อยใช่ไหม อยากพักใจสักครั้งหรือยังเพื่อน ทุกร้อนอ่อนระอาอย่าแช่เชือน มาสิเพื่อน มานั่งลงที่ตรงนี้ เพื่อผ่อนพักทักทายดอกไม้ไหว ดูน้ำใสไหลเอื่อยระเลื่อยรี่ ฟังลำนำธรรมรส บทกวี และดื่มซับสุนทรีให้ชีวิต อรุณรุ่งเหน็บหนาวคราวน้ำค้าง ไอหมอกบางเย้าหยอกกับดอกหญ้า ครั้นยามสายแดดจัดลมพัดพา หยาดน้ำฟ้าก็หายวับกับแสงตะวัน กาลเวลาเคลื่อนไหว ไม่หยุดนิ่ง สรรพสิ่งเคลื่อนตามความแปรผัน เมื่ออาทิตย์ลับดวงจบช่วงวัน ชีพก็พลันสั้นลง อีกองคุลี เพียงน้ำค้างยังพร่างพรมห่มใบไม้ ทิ้งร่องรอยสดใส ให้ทุกที่ คนสิ ทิ้งสิ่งใดให้โลกนี้ จึงจะมีคุณค่ากว่าน้ำค้าง ก็เท่านี้แหละชีวิต ป่วยการคิด ให้อับเฉา เมื่อวันนี้ยังมีเรา ต้องย่างเท้าก้าวต่อไป ก้าวไป ไม่ละลด อนาคตย่อมสดใส แม้อาจพลั้งพลาดไป หากก้าวใหม่ จะมั่นคง ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวหลายคราวครั้ง ผ่านทั้งรักทั้งชังหวังสลาย ก็ยังยิ้มยังเย็นไม่เห็นตาย ใช่โชคร้ายจะจองล้างอยู่ข้างเดียว ขอเพียงมีกำลังขวัญเข้าฟันฝ่า กระรอกน้อยก็หาญท้าพญาเหยี่ยว เมื่อบาดเจ็บ ไร้ผู้อยู่ยาเยียว จะเด็ดเดี่ยวเลียแผลให้แก่ตน ก็ผ่านมาแล้วผ่านไป หลายๆเรื่อง ก็เปล่าเปลืองปวดใจ หลายๆหน ก็ทนเถิด ทนให้ทำย้ำให้ทน เพื่อที่สุด หลุดพ้น เลิกทนทุกข์ ลมหายใจเคลื่อนผ่าน นั่นคือการที่โบกโบย ทินกร อ่อนแรงโรย ม่านราตรีก็คลี่คลุม ยังเยาว์อยู่วันวาน พริบตาผ่านวัยสาวหนุ่ม แก่เฒ่าโรคเร้ารุม เกิดมาเปล่าก็เศร้าใจ จุดไฟให้แรงกล้า โถมศรัทธาสู่เส้นชัย ปีเดือนที่เคลื่อนไป คือยิ่งเข้มยิ่งเต็มคน ช่วงทางยังทอดยาว ยิ่งต้องก้าวอย่างอดทน อุปสรรค จักสร้างคน ขอเพียงเราเข้าถึงธรรม สุดปลายที่สายรุ้ง ต่างคนพุ่งมุ่งค้นหา ขอเพียงให้ได้มา โอ้เงินตราล้ำค่านัก เหนื่อยยากก็ทนได้ ดิ้นกันไปให้ถึงหลัก ชีวีนี้น้อยนัก ไหนเล่าหลักที่แท้จริง เงินหรือคือสรณะ อันเราจะหวังพึ่งพิง ไขว่คว้าสารพัดสิ่ง เพื่อหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์ ท้องฟ้าแม้กว้างใหญ่ จะบินไปด้วยใจแกร่ง เขี้ยวเข้มให้เต็มแรง หนทางไกลไม่อีนัง มิตรดีสหายดี สามัคคีเป็นพลัง ประหยัดประโยชน์ยัง สร้างสังคมที่สมควร ฟ้าใหม่ใจสว่าง สงบว่างมิเรรวน เปลี่ยนปรับใช่แปรปรวน เพื่อบินตรงสู่ธงชัย ก็คงจะเหงา ถ้าเอาแต่ร้องขอ ใครเล่าเขาจะรอ มัวชักช้าจะเสียใจ มือเท้าก็เท่ากัน มรรคานั้นอยู่ไม่ไกล เพลินหลงชมพงไพร พญามารจะรานรอน จุดหมายอยู่ตรงหน้า ใจต้องกล้าตัดนิวรณ์ รุดไปไม่กลับย้อน จวบจนถึงซึ่งนิพพาน มีเส้นทางมากสายให้เลือกเดิน เพลิดเพลินเสพสุขสนุกสนาน ต่อเติมเสริมสร้างอลังการ ทะเยอทะยานให้ถึงซึ่งหลักชัย เหน็ดเหนื่อยหนักหนามานานนับ กี่กันกี่กับก็ทนได้ วนแล้วเวียนเล่าเกินเข้าใจ ที่สุดเหลือสิ่งใดให้ชีวี จึงแม้มีเส้นทางให้เลือกมาก ก็จะทนลำบากอยู่ที่นี่ ด้วยซาบซึ้งคุณงามและความดี ขอพลีใจกายถวายธรรม เคยเสพเคยสุขเคยทุกข์ร้อน อาวรณ์อ่อนไหวไร้เหตุผล ไขว่คว้าทะยานอยากมากเล่ห์กล ดิ้นรนตามตัณหาจะพาไป กว่ารู้ตัว ว่าคือของแสลง พิษก็แรงรุมร้อนถอนไม่ไหว ต่อแสงธรรมส่องสว่างกลางหทัย ที่มืดบอดบ้าใบ้จึงได้รู้ มาเดินทางสายใหม่ไม่ง่ายนัก อาศัยยิ่งในศักดิ์แห่งนักสู้ แม้ลำบาก ยากไร้ใครเอ็นดู ก็จะไม่ยอมอยู่อย่างผู้แพ้ ใช่หวังเหยียบโลกไว้ใต้ฝ่าเท้า ในบางคราวก้าวพลาดอาจเกิดแผล และเจ็บบ้าง บางครั้งเขารังแก หากทำแท้คือเพียรจะ ชนะตน จะเสพสุขสนุกสนานอีกนานไหม วันและวัยก็ล่วงลับไม่กลับหลัง มัวร้องเพลงชมไพรสุขใจจัง วิมานที่วาดหวังอาจพังทลาย เกิดมาแล้วต้องสร้างสรรค์ใช่ฝันเฟื่อง ปล่อยเวลาเปล่าเปลืองนั้นเรื่องง่าย ใช้เวลาให้คุ้มคือทุ่มกาย ทนลำบาก เพื่อสบายเมื่อปลายมือ เหนื่อยตายสิชาวโลกเขายกย่อง แต่หากต้องอดตายไม่อายหรือ เถอะเร่งสร้างพลังแรงแกร่งฝึกปรือ ด้วยงานคือนิยามความเป็นคน รินรินกลิ่นแก้วโชยอ่อน ร้อนร้อนอกใจไหวสั่น รางรางแลผ่านม่านควัน หวั่นหวั่นเพ่งมองกองฟอน เปลวไฟสีแสดแผดเผา เร่งเร้าเริงรุมสุมขอน คนเคยห่วงหาอาทร ร้าวรอนย่อยยับกับไฟ จบแล้วหนึ่งนี้ชีวิต หมดสิทธิ์เปลี่ยนแปลแก้ไข คงผู้อยู่หลังช่างใจ ความตายวิ่งไล่ใกล้มา มัวเมารักชังข้างแค้น หนาแน่นกิเลสตัณหา ดาวเคลื่อนเดือนดับลับลา เกิดมาตายเปล่าเศร้าใจ ถึงจับกุมคุมขังทั้งเข่นฆ่า แต่จริตอิสลานั้นอย่าหวัง ยิ่งโขกสับกลับยิ่งแกร่งแฝงพลัง ยิ่งฉุดรั้งจะยิ่งโลดกระโดดไกล ทางสายนี้ยังมากด้วยขวากหนาม ไฟสงครามทั้งร้อนเย็นยังเห็นได้ แม้ข้างหน้ามีหุบเหวมีเปลวไฟ เราจะก้าวต่อไปไม่หวั่นกลัว เกิดหนึ่งหนตายหนึ่งหนต้องทนได้ ชูธงชัยแห่งวิมุตติหยุดความชั่ว ให้ผู้คนตื่นตาเลิกพร่ามัว โลกสลัวกลับไสว ด้วยไฟธรรม เข้มแข็งไม่ใช่แข็งกระด้าง แต่เข้มอย่างใจซื่อถือสัตย์ แน่วแน่มั่นคงตรงชัด ยืนหยัดสร้างสมอุดมการณ์ อ่อนโยนไม่ใช่อ่อนแอ หากแต่อ่อนน้อมยอมประสาน การุณโอบเอื้อเจือจาน ที่กล้าวกล้านก็อบอุ่นละมุนละไม โลกมิได้รุ่งโรจน์ด้วยแสงสี แต่ด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัย สอดสัมพันธ์สรรสร้างอย่างจริงใจ แล้วดอกไม้ก็บานสวยด้วยสมดุล มีไหมใครเลยไม่เคยพลาด แม้เก่งกาจฉลาดเลี่ยงสักเพียงไหน เมื่อเส้นทางที่ต้องก้าวยังยาวไกล มากหนามในหลุมพรางระหว่างเดิน ก็มีเพียงหัวใจที่ไม่ท้อ ซื่อตรงต่อธรรมสัตว์ไม่ขัดเขิน อุปสรรคหนักหนากล้าเผชิญ ทุกข์เหลือเกินในวันนี้จึงคลี่คลาย ก็รู้ว่ารักกันนั้นหวานนัก แต่อยากทักให้คิดสักนิดก่อน เกิดมาแล้วชาติหนึ่งพึงสังวร อย่าเดินย้อนรอยเก่าน่าเศร้าใจ ก็รู้ว่ารักกันนั้นหวานซึ้ง แต่นึกถึงคนรอบข้างเราบ้างไหม คนหิวโหยคนอดอยากคนยากไร้ ที่รอรับน้ำใจและไมตรี ก็รักเถิดถ้าใจยังใฝ่รัก ผูกสมัครรักกันฉันน้องพี่ เอื้อรักไล้ทั่วล่าทั่วธานี สร้างโลกนี้เป็นมหาพาราดอน ไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะไม่มีประโยชน์ ไม่มีสิ่งใดที่ชีวิตเผชิญแล้วจะไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ความผิดพลาดเป็นครูของความถูกต้อง เคราะห์ร้ายสร้างความหมายให้โชคดี ความทุกข์ทำให้ปกติสุขเด่นชัด ผู้เจริญด้วยสติปัญญานั้น ย่อมพิจารณาหาประโยชน์จากประสบการณ์ มากกว่าโวยวายถึงความทุกข์ทรมานที่ได้รับ แม้เราจะไม่มั่นใจและอ่อนแอ แต่เราก็ควรหัดต่อสู้กับอุปสรรค ถึงหากเราพ่ายแพ้แก่อุปสรรค แต่เราได้จุดประกายของชัยชนะต่อตนเองขึ้นแล้ว ผิดหวังในวันนี้อาจโชคดีในวันหน้า มาเถิดเช็ดน้ำตาแล้วเชิดหน้าสู้ต่อไป อย่าสนใจสิ่งที่ผิดพลาด อย่าประมาทอนาคตที่สดใส อย่าด่วนลืมความหวังที่ตั้งใจ เริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งก็ยังทัน ผู้ที่เติบโตเต็มที่แล้ว ย่อมไม่หลั่งน้ำตาเพื่อตนเอง ยามที่ชีวิตพบกับความทุกข์ทรมาน และพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่ออุปสรรคของชีวิต ความกล้าหาญที่แท้จริงมิใช่กล้าพลีชีวิต แต่ต้องกล้าที่จะอยู่เพื่อต่อสู้ต่อไป ไม่มีใครไม่เคยผิดหวัง คนโง่เท่านั้นที่จะซ้ำเติมตนเองในยามผิดหวัง สุนัขยังไม่ซ้ำเติมตัวเองที่ต้องเกิดมาเป็นสุนัขขี้เรื้อนข้างถนน เมื่อพลาดพลั้งหกล้ม ควรหรือที่จะนั่งร้องไห้ จงรีบลุกขึ้น เพื่อที่จะเดินต่อไปอย่างไม่ประมาท เมื่อสุนัขตกจากสะพานชำรุดสู่ลำน้ำ มันรีบว่ายขึ้นฝั่ง เชิดหน้าสะบัดขน ไม่บ่นว่าหรือด่าทอสะพาน และก็ไม่ร้องขานแก้ตัว ไม่มีสัตว์โลกชนิดใดเลย ที่จะแก้ตัวให้กับความผิดพลาดของมัน มันจะทำในสิ่งที่เหมาะสมกว่า นั่นคือ เริ่มต้นใหม่อย่างไม่ประมาท เมื่อบริสุทธิ์อย่างแท้จริง อย่าต้องพะวงกับการกล่าวหา ยามผิดพลาดอย่าพะวงถึงการแก้ตัว ใช้รอยยิ้มและการกระทำดีแทนการแก้ตัวเถิด สมองที่ไร้การนึกคิดเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ช้าก็เฉื่อยชา ปัญญาอ่อน การครุ่นคิดอย่างหนักและซับซ้อน ไม่ได้เป็นสาเหตุของการบ้า การนึกคิดเพื่อตนเองนั่นแหละ สาเหตุสำคัญ การนึกคิดอยู่กับงาน มิใช่จะทำให้คนบ้าหรือไม่บ้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าการงานนั้นเพื่อใคร ยิ่งคิดจะให้ยิ่งเบิกบาน ยิ่งคิดจะเอายิ่งใกล้บ้า การให้อภัยและคิดช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ใช่จะเป็นการรักษาสุขภาพจิตที่ดีที่สุดเท่านั้น ยังเป็นการพัฒนาชีวิตที่ดีที่สุดอีกด้วย จิตใจมีขีดแห่งการต้านทุกข์อยู่จำกัด ย่อมมีเวลาอ่อนเพลียพลาดพลั้งเป็นธรรมดา จงเรียกหากำลังใจด้วยการพักผ่อนเถิด การพักผ่อนที่ดีคือการอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความหมาย เปิดประตูแห่งดวงใจ ออกรับความเป็นจริงของชีวิตดีกว่า ไม่มีใครตายเพราะความทุกข์ใจดอก ถ้าเขาไม่ยอมเป็นทาสของมัน จงพักผ่อนให้พอดีเถิด เมื่อมีชีวิตมีกำลังใจขึ้นใหม่แล้ว การต่อสู้ดิ้นรนก็จะดำเนินต่อไป พร้อมกับการเรียนรู้และความเป็นไปของชีวิต พักเถิดพักผ่อนเมื่ออ่อนล้า หลับเถิดหลับตาอย่าสับสน ด้วยทุกบททุกตอนละครคน มีทุกทนมีสุขเศร้าเคล้ากันไป พักเพื่อเพิ่มแรงเพียรในวันพรุ่ง มาดมุ่งผดุงธรรมไม่หวั่นไหว ถักทออุดมการณ์งานกว้างไกล พร้อมจุดไฟแห่งความหวังให้สังคม โลกไม่ใช่โรงละคร มนุษย์ก็ไม่ใช่ตัวแสดง โลกคือมหาวิทยาลัยชีวิต และมนุษย์ก็มีหน้าที่ตั้งใจเล่าเรียน เมื่อทารกถือกำเนิด เขาก็ได้เข้าสู่มหาวิทยาลัยชีวิตแล้ว มหาวิทยาลัยชีวิต มีสิ่งแวดล้อมเป็นครู มีตัวเองเป็นตำรา เมื่อครูเป็นหนึ่งเดียวกับตำรา นั่นคือเวลาที่เหมาะสม สมควรที่จะได้รับปริญญาชีวิต ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของวงศาคณาญาติ ไม่ใช่อยู่ที่สายเลือดเดียวกัน สายเลือดจะมีความหมายอะไร ถ้าปราศจากความเห็นใจช่วยเหลือ อย่าปล่อยให้ความเป็นวงศาคณาญาติอยู่เหนือความเหมาะสมกลมกลืนเฉพาะหน้า ผู้ใดสมควรได้รับการช่วยเหลือจากเรา ผู้นั้นนั่นเองคือญาติของเรา และเมื่อเราเดือดร้อนทุกข์ตรม ผู้ใดเห็นใจช่วยเหลือ ผู้นั้นนั่นเองคือญาติสนิทของเรา ถ้าเห็นความสำคัญของวงศาคณาญาติ ก็จงเห็นใจ และช่วยเหลือชีวิตทั้งหลาย เพราะชีวิตทั้งหลาย ต่างก็เป็นวงศาคณาญาติของกันและกัน สังคมใด ขาดการแบ่งปันให้ซึ่งกันและกัน สังคมนั้น ย่อมไม่อาจตั้งมั่นอยู่ได้ เมื่อมีการกักตุนในที่หนึ่ง ย่อมเกิดการขาดแคลนในอีกหลายที่ เมื่อผู้หนึ่งเป็นอยู่ดีเกินไป อีกหลายครอบครัวก็ต้องอดอยากยากจน เมื่อผู้หนึ่งไม่ทำงานแต่มีกิน อีกหลายคนก็ต้องทำงานมากขึ้น เพื่อหาให้เขากิน เมื่อผู้หนึ่งกินอิ่มและฟุ่มเฟือยเกินไป อีกหลายคนก็ต้องหิวกระหายและขาดแคลน การแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ ชีวิต ที่ไม่มีการแบ่งปันให้ผู้ยากไร้ ทั้งที่สามารถกระทำได้ นับเป็นชีวิตที่ไร้ค่าและรกโลก การอ่านที่ดี ไม่ใช่เพียงอ่านตัวหนังสือ แต่เป็นการสรุปหาสาระ การฟังที่ดีไม่ใช่ฟังคนพูด แต่ฟังสาระจากเรื่องที่เขาพูด ทั้งการอ่านและการฟัง สำเร็จประโยชน์หรือไม่ รู้ได้ที่จิตใจงอกงามหรือไม่ การปฏิเสธโต้แย้งและยอมรับ ที่ไม่เกิดความงอกงามขึ้นในจิตใจ นับเป็นการรับรู้ที่ไร้มารยาทและโง่เขลา การรับรู้ที่ดี ย่อมต้องรู้จักทำตนให้แตกฉาน ซึ่งหมายถึงการทบทวนฝึกฝน โดยมีเสรีภาพทางความคิดเป็นกำลัง กระจก ย่อมไม่เลือกที่จะสะท้อนภาพชนิดใด จิตใจจงดูเยี่ยงกระจกนั้นเถิด กระจกรับรู้แต่ไม่ยึดถือครอบครอง ดังนั้น จึงไม่มีภาพใดติดอยู่ในกระจก กระจก มีเฉพาะภาพที่อยู่หน้ากระจกเท่านั้น เปลวเทียนในกระจก หาได้เผารนกระจกไม่ สายฝนในกระจก ก็ไม่ทำให้กระจกเปียกชื้น ทั้งนี้เพราะกระจก ไม่ให้อำนาจแก่เปลวเทียนและสายฝน เงาในกระจก เป็นประดุจการรับรู้ของจิตใจ ยึดถือเป็นทาสเมื่อใด ย่อมไม่พ้นทุกข์ทรมาน สิ่งใดเมื่อเริ่มต้นในที่สุดจุดจบต้องมาถึง ฝนย่อมไม่ตกตลอดปี ชั่วดีไม่คงอยู่ตลอดกาล การพลัดพรากและความตายเป็นธรรมดาของชีวิต ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ความกลัวตายต่างหากที่น่ากลัวและเป็นอันตรายต่อชีวิต ในยามที่ต้องพลัดพรากจากกัน จงเลือกวิธีและถ้อยคำอำลาที่ดีกว่า เพื่อจุดพลังความกล้าที่จะเผชิญชีวิต ความตายเมื่อไม่อาจหลีกหนี เหตุไฉนต้องหวั่นไหวหวาดกลัว ในที่สุดต้องตายจาก การเศร้าโศกเสียใจนั้นเพื่อใครกัน ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว เราก็ไม่มีศัตรู การให้อภัยและความเมตตา คือสื่อแห่งสันติภาพ ไม่มีสิ่งใดเป็นศัตรูแก่พรหมจรรย์ ทำลายความรู้สึกว่ามีศัตรูนั้นเสีย พรหมจรรย์จึงจะเป็นพรหมจรรย์ ผู้ฉลาดทำศัตรูให้เป็นมิตร เพราะมันสนุกและสิ้นเปลืองพลัง น้อยกว่าการทำลายศัตรู ความสงบของสิ่งแวดล้อม เอื้ออำนวยให้ความสงบภายในเกิดขึ้น ไม่มีใครจะช่วยให้เกิดความสงบได้ ถ้าจิตใจยังลุ่มหลงและหวาดกลัว มีแต่ผู้หลงผิด จึงยึดติดอยู่กับความสงบ อย่ามัวสงบอยู่ในความสงบ จงสงบอยู่ในการทำงานและการช่วยเหลือ ในขณะที่ทำงานและช่วยเหลือสรรพชีวิต จงสังเกตและพิจารณาความรู้สึกอยู่เสมอ เมื่อมีสติสมาธิอยู่ในภาวะการเฉพาะหน้าแล้ว ก็ไม่ต้องใส่ใจถึงความสงบ สรรพชีวิตเกิดแต่ดิน แต่ดินไม่เคยเรียกร้องต่อสิ่งที่ดินบำรุงเลี้ยง ในที่สุด สิ่งมีชีวิตทั้งปวงก็กลับไปหาดิน ดินไม่เคยประทุษร้ายต่อผู้ประทุษร้ายดิน ดังนั้นดินจึงมั่นคง ชีวิตทั้งหลาย รังเกียจเบียดเบียนกันไปทำไม ในเมื่อถูกบำรุงเลี้ยงจากสิ่งเดียวกัน และต้องกลับกลายเป็นสิ่งเดียวกันในที่สุด